เอาละครับ สวัสดีครับ ผู้เล่น Rider World ทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่กันในคลิปรีวิวคลิปที่ สาม นะครับ กับ Putotyra นะครับ หรือว่า Osmo ของเราเนี่ยนะครับ ก็ เออรู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะว่าเอ้ยทำไมตัวละครนี้มันเอา airtime เราไปหลายคลิปจังเลยนะครับ คือผมก็รีวิวตั้งแต่ตัวมันออกมาถูกป่ะ ก็ เวลามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ คลิปที่สองนะครับคือการที่เอ่อตัวละครนี้ไม่ได้รับเกียร์เฉพาะเกียร์ใหม่ถูกไหมครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเราจะมาพูดถึง buff ใหม่นะครับของ Putotyra Belt ก็คือ หลังจากที่ผมบ่นไปในคลิปที่แล้วนะครับอุ้ยมันไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า Putotyra นะครับ belt เนี่ยมาบวก melee damage ใช่ป่ะบวก melee damage ส่วนอันนี้บวก skill เออบวก skill บวก skill damage แล้วก็เอาไอ้ห่าสองอันนี้มันมันไม่ได้ใช้ด้วยกันหรอแบบทำไมมาดูขัดแย้งกันเองนะครับ แล้วมันจะทำให้ตัวมันพิการถูกป่ะนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะมาสรุปคลิปว่า Putotyra Belt นะครับได้รับ buff มาใหม่นะครับ จากลงพีโอ้โหสุดตีนนะครับก็ นะ <laughs> ครับก็โอเคมาดูกันนะครับว่า เอ่อ buff เนี่ยมันคืออะไรนะครับ buff อย่างแรกนะครับ คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ buff เกียร์นะครับไม่ได้ buff เกียร์ แต่สิ่งที่เขา buff นะครับก็คือตัวอย่างเอ่อท่า V นะครับท่านี้เองนะครับท่า Ultimate เนี่ยเขาบอกว่า โดยเฉพาะ gun mode นะครับร่างของปืนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรานะครับอ่าถ้าเราใส่นะครับคู่กับ Putotyra Belt เนี่ยนะครับมันจะทำให้ damage นะครับของท่า V ที่ออกมาเนี่ยจะนับว่าเป็น melee damage นะครับอ่านะครับถ้าปืนยิงออกมากลายเป็น melee damage นะครับถึงฟังแล้วจะดูแบบเอ้ยฮะ melee damage ใช่หรอเออแต่เขาบอกอย่างนี้มาจริงๆแต่นั้นหมายความว่าไงหมายความว่านะครับ อ่า buff สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ melee damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับถ้า V รับไปเต็มๆโหดมากคือบวก damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะ แรงนะปกติเราจะชอบเห็นเกียร์อะผมให้แบบเก่งๆเลยเกียร์เกียร์อะไรเอ่อ ยู ดับเบิลยู ป้าบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่บวกสามสิบห้าก็คือโอเคครับ damage เนี่ย เท่าที่ผมลองนะตอนถอดเกียร์นะครับ damage มันจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยป่ะ ประมาณห้าร้อย หกร้อยนะครับแต่ที่มาดูนะครับปรับอ่ะผมถอดออกปรับยิงนะครับอ่ะอันนี้คือใส่นะครับห้าร้อยอ่ะผมลืมไปก็คือตอนถอดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับตอนถอดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับแล้วก็อันนี้ นะครับ อ่า นี่ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บไอ้คือไอ้ผมตีธรรมดาก่อนนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ อ่าสองพัน สองพันเก้าร้อยหกสิบก็คือตีไปสามพันนะครับซึ่งตอนที่ผมถอดเมื่อกี้นะครับอ่าผมผมถอดเปลวออกก่อนครั้งที่แล้วมันห้าร้อยหกสิบสี่ต่อฮิตใช่ป่ะครั้งนี้นะครับมันก็จะเหลือเป็นเอ่อร้อยน้อยมากนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนั่นหมายความว่าพอใส่นะครับ พอใส่เข็มขัดเนี่ยด้วยความที่ผมตีบวกไปเยอะหน่อยเนาะตีบวกสิบมันก็จะรับแพทอ่า passive ของการตีบวกนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ได้เข็มอ่าได้ passive นะครับจากเข็มขัดก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ melee damage หมายความว่าอะไรใส่เข็มขัดนี้นะครับ มันจะทำให้ท่านี้แรงขึ้นจาก melee damage เพราะว่าท่า V จะกลายเป็น melee damage แทนนะครับ ก็ตีไปเฮ้บ อ่า อ่าห้าร้อยหกสิบสี่ แรงขึ้นมาประมาณ สี่ เท่านะครับ ตู้มนะครับ ตกไปประมาณ สามหมื่น damage นะครับ ประมาณนี้ แล้วนอกจากนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ทุกคนถามว่า เอ้ยพี่ ถ้าท่า V มัน buff ให้เป็น melee damage จากการใส่เข็มขัด แล้ว Terror Head ล่ะนะครับ Terror Head Passive คืออะไร อ่า Passive บอกว่าบวก บวก damage ทุก skill เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ except นะครับ แต่ว่ายกเว้น ยกเว้น melee damage ทุกคนมองละ ถ้ามันบอกว่าเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้น melee damage แล้วมันจะไป buff กับท่า V buff กับเข็มขัดได้ยังไง เพราะว่าท่า V ได้รับ buff มา ถ้าใส่เข็มขัดจะกลายเป็น melee damage ถูกไหม แต่หัวไม่ได้บวก melee damage นี่ เราจะทำยังไงครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ buff ใหม่ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเรานะครับใส่ Terror Head คู่กับ Putotyra Belt นะครับ ท่า V จะเปลี่ยนจาก Melee Damage ให้กลายเป็น Ultimate Damage นะครับ Ultimate Damage คืออะไร คือ Ultimate Damage เนี่ยผมเองก็ไม่ได้มีความรู้มากนะนะครับ แต่ว่าเท่าที่ทุกคนรู้กันเลยก็คือ Ultimate Damage เนี่ยจะเป็น Damage ที่เวลามันออกมาแล้วมันจะแรงมากๆ ผมจะใช้คำว่าให้ทุกคนจำไว้เลยว่า Ultimate Damage เนี่ยคือ Damage ประเภทหนึ่งที่มันแรงมากๆเว้ยมันแรงมากๆ มันแรงกว่า skill ทั่วไปนะครับ ทีนี้ผมใช้เทอ่า Terror Head บวกแปดนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า เอ้ย ทุกคน damage มันตกอยู่ที่เท่าไหร่นะ สามหมื่นสองพัน ถูกป่ะ แสดงว่า อ่ะ ถ้าเราตีกลมๆเลยนะครับ ถ้าเรา ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้รับ buff มาจริงๆอ่ะ หัวเนี่ย ถ้า V เนี่ย มันจะต้องทำ damage ไม่ได้ไม่ได้เยอะไปมากกว่าครั้งที่แล้วถูกไหมนะครับ เพราะว่าผมตีบวกไปแค่แปด มันก็น่าจะบวกประมาณหลักพันอะไรประมาณนี้ถูกป่ะนะครับ แต่ว่าทุกคนมาดู damage ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตีไปฮึบ อ่ะไอ้คือ passive นะครับ passive ค่อนข้างที่จะดี แต่ทีนี้มาดู damage เพิ่มเติมนะครับปึ๊บ ตีนะครับ แล้วก็ damage นะครับ hit ละ สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม ต่างจากครั้งที่แล้วเท่าไหร่ครับ ประมาณ ห้าถึงหก เท่านะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้ว damage อยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบ ผมตีไปกลมๆเป็น ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ ถูกไหม เออ คูณประมาณ ห้า ไปก็ประมาณ สามพัน บ้าคูณ หก อะ damage damage มันแรงขึ้นประมาณ ห้า เท่าจากเมื่อกี้นะเว้ยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราใส่ Terror Head นะครับ สรุปเนาะ Terror Head บวกกับ Putotyra Belt ทำให้ท่า V นะครับทำ damage เป็น Ultimate Damage ซึ่งแรงมากๆ แรงมากๆนะครับ แล้วก็ นี่ มันจะได้ผมว่ามันได้มันได้รับ buff จาก Putotyra Belt ด้วยนะสิบอ่าสามห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ กลายเป็น melee แล้ว melee ตัวนี้ เออ กลายเป็น Ultimate Damage และ Ultimate Damage นะครับ น่าจะได้รับ buff อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์มาจากตรงนี้ เพราะมันบอกว่า Damage ทุก skill นะครับ มันก็เลยทำให้มันแรงขึ้นเยอะมากนะครับ เพราะว่าอ่ะทีแรกกลายเป็น melee damage ใช่ไหมพอใส่คู่กับ Terror Head กลายเป็น Ultimate Damage พอกลายเป็น Ultimate Damage เนี่ย มันจะทำให้มันได้รับ buff สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้ คือมันบอกว่า all skill damage หรือหมายความว่า damage อ่า damage ของ skill ทุกอันเนี่ยบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยกเว้น melee damage แต่พอด้วยความที่ว่าพอใส่คู่กัน ถ้า V เนี่ยครับไม่ได้กลายเป็น melee damage แล้วนะครับ ก็กลายเป็น ultimate damage แล้วก็จะได้รับ buff อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เลยเป็นเหตุผลว่าที่ว่าว่านี่ว่าทำไมมันแรงขึ้นถึง ห้า เท่าอ่ะอ่ะผมตีไปกลมๆนะครับ ประมาณ ห้า ห้า เท่าถึง หก เท่านะครับ ก็นี่ครับ แล้วก็ถ้าเรานะครับใส่กับเกียร์อีก สายฟ้านะครับตัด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 ประมาณ สองแสนสามหมื่นนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ ประมาณเท่าไหร่ สามหมื่นกลายเป็น สองแสนสามหมื่นแรงมาก เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันมี passive ของหัวของ Terror Head ด้วย เออ นะครับ นะครับ เป็นไงทุกคนพอ get ไหมนะครับ แต่ว่านะครับ นี่ที่ไม่ดูกัน ทุกคนจะสังเกตได้ว่า damage ของ passive นะครับ แล้วก็ damage ของท่า V เนี่ย damage มันเท่ากันนะครับ ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ อ่ะผมตีไป นี่คือผม burst damage โดนตัวเดียวนะ ก็นี่ครับ ประมาณ สองแสนเท่าไหร่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ บางทีอาจจะไปโดนตัวนั้นบ้าง ก็ตีตีไปนะครับ ประมาณประมาณ สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับ ตีโดยกลมๆนะ แต่แล้วก็เวลา cooldown ครับ เราก็จะตีธรรมดาในกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ damage มาฮึบตี ก็จะมี passive ซึ่งไอ้ passive เนี่ยมันน่าจะแชร์ cooldown พอๆกันกับท่า V นะครับ อ่ะตีตีไปครับ อยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกครั้งที่ใช้ท่า V เท่าที่ผมสังเกตก็ passive ก็จะออกพร้อมๆกันนะครับ พร้อมๆกัน ทีนี้นะครับข้อดีมาพูดถึงข้อดีข้อเสียเนาะหลังจากที่มันได้รับ buff นะครับ ก็ข้อดีนะครับแรงขึ้นเยอะมากประมาณ สี่ถึงห้า เท่า ผมให้ประมาณ ห้าถึงหก เท่า damage แรงขึ้นเยอะมาก ก็คือ damage ตอนนี้ burst อยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น ซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนอ่ะไปใส่เป็นตัวอย่างแกนไทม์ก็น่าจะแรงอีกขึ้นอีกประมาณ สองหมื่น นะครับ อาจจะเป็นประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ คืออันเนี้ยผมใช้ damage ให้มาโดนตัวเดียวนะนะครับ เพราะว่าถ้าผมไปใช้ตัวอื่นด้วยเนี่ยมันอาจจะแรงขึ้นเยอะมากตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับอ่าถ้าผมบอกว่าไม่ได้ซีเรียสก็ใช้แบบเนี้ย เออมันอาจจะโดนหลายๆตัวหน่อยแล้ว damage มันอาจจะแบบเวอร์หน่อยนะครับมันอาจจะแบบอุ้ย damage เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะค่อยว่ากันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้คือ damage มันแรงขึ้นเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ทุกคนอาจจะถามว่าไอยพี่แล้ว แล้วมันยังไงอ่ะมันดีขึ้นไหมคำตอบเลยคือมันดีขึ้นดีขึ้นเยอะนะครับ ดีขึ้นเยอะคือ damage มันแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าเอ่อข้อเสียบางจุดของตัวละครนี้มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ข้อเสียจุดนั้นเลยก็คือตัวละครนี้นะครับ cooldown มันนานมาก แล้วก็เอ่อถ้า E มัน damage มันเบานะครับเนี่ย ส่วนใหญ่ damage มันจะได้มาจากท่า passive นะครับเนาะดูดินะครับ อ่ะนั่นหมายความว่าพอเราใช้ท่า V นะครับอ่ะแล้วมันจะมีช่วง transition หรือว่าช่วง cooldown ของ skill นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ พอเราใช้ท่า V ไปอ่ะนะครับ มันจะเหลือช่องว่างระหว่างระหว่าง gap ระหว่างที่ cooldown นะครับ มันค่อนข้างที่จะนานแล้วเราทำอะไรไม่ค่อยได้ เราก็ต้องยืน auto อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมัน มันค่อนข้างที่จะนานนะครับ ผมพูดตามตรงเลยมันค่อนข้างที่จะนาน อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่กว่ากว่าจะ cooldown เสร็จนะครับ ก็ ก็มันมันนานอ่ะ มันมันนานเกินไปสำหรับผมนะ ผมเลยมองว่า มันมันนานไปหน่อย เออ ผมมองว่า cooldown มันนานไปหน่อยนะครับ ผมอยากให้เขาปรับให้มันลดลงสักห้า ห้าวินาทีนะครับ เพราะว่าผมพูดตามตรงอ่ะ ผมไม่อยากเปรียบเทียบนะ ตัวละครอย่างฮิบิกิเนี่ยครับ cooldown มันประมาณ ยี่สิบ กว่าวิเองนะครับ แล้วมันจบไวอ่ะ คือ damage มันแรงกว่า แล้ว cooldown มันไวกว่า ผมก็รู้สึกว่าตัวละครเนี้ยมาอยู่ในจุดที่ใช้คำว่าดีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดีมากถึงขั้นแบบว่าตัว top สามของเซิร์ฟอะไรเงี้ย ผมผมมองว่าไม่ไม่ขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่า top สิบไหม ก็ไม่แน่นะครับ ก็ไม่แน่ top สิบ แต่ top สาม ก็ผมมองว่ายังก่อนนะครับ เพราะมันรู้สึกว่า damage มันแรงขึ้นจริง แต่ว่า cooldown มันค่อนข้างที่จะนานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็โอเคเป็นคลิปสั้นๆเนาะนะครับว่า Putotyra Belt Belt อะไรล่ะนะครับ Putotyra นะครับ ได้รับ buff มาใหม่นะครับ น่าใช้ไหมสำหรับผม น่าจัดนะครับ น่าใช้อยู่ ผมให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด คะแนนนะครับ คือตัด สาม คะแนนในเรื่องของเกี่ยวกับ cooldown มันนานนะครับ แล้วก็บางท่ามันไม่ค่อยได้ใช้อย่างท่าท่า E เนี่ย damage มันเบาๆนะครับ สามพัน แล้วก็ช่วง cooldown skill มันค่อนข้างที่จะนานนะครับ คืออยากให้เขาปรับลด cooldown ให้มันน้อยลงสัก ห้า วิหน่อยนะครับ คืออย่างน้อยเราก็น่าจะสแปมท่าได้ไวกว่านี้มากขึ้น แล้วก็ทำ damage ได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวละครบางตัวละครนี่คือ damage มันลื่นไหลกว่านะครับ อย่างเช่นซาโกโซ damage น้อยลงก็จริง แต่ว่ามันก็ยังมันมัน spam skill ได้ มันก็เลยแบบ damage มันก็เลยไปไวกว่านะครับ หรือไม่ก็ฮิบิกินะครับ damage แรงเลยใช้คำว่าแรงเลยนะครับ cooldown ระดับหนึ่งแต่ว่ามันไวกว่า Putotyra ผมเลยมองว่า Putotyra ยังเป็นตัวที่น่าใช้คือมันน่าใช้นะครับ มันน่าใช้แต่ว่ามันยังมีตัวอื่นที่มันน่าใช้กว่านี้ ผมพูดตามตรงนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยาก craft นะครับ Terror Head นะครับ craft ไปใช้ดีไหมก็เอาไปลองใช้ได้ดีนะดีดีนะครับ แล้วก็เอ่อ Putotyra Belt ก็ถ้าจะใช้ด้วยกัน ถ้าจะใช้ตัวนี้นะครับเซตที่ดีที่สุดยังไงก็ต้องเป็นอ่า Terror Head กับ Putotyra Belt แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปใช้อย่างอื่นก็ไม่ได้แรงเท่านี้หรอกนะครับ ผมลองใช้คู่กับเอาเข็มขัด Empower นะครับ กับหัวโอสธรรมดาก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ปั๊บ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 นะครับ ก่อนเราจบคลิปเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ เพิ่มตีหนึ่งทีเพิ่ม damage นะครับ จีไปนะครับ ไม่ได้ passive ด้วยไงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณแสนแสนนิดๆเองนะครับ แต่ก็ยังติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่ามันนะครับ cooldown มันน้อยหน่อย cooldown มันน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็ผมอ่ะผมจริงๆ ผมอยากลอง combo นี้นะ ก็คือ Terror Head บวก Empower Belt นะครับเลเวลเจ็ดพอดีด้วยนะครับ อืม ตีไปตืด damage ก็พอน่าจะพอๆกันนะครับ อืม เยอะกว่านิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นของ Terror Head กับ Putotyra Belt มันจะได้ดีกว่าไง เพราะมันกลายเป็น Ultimate Damage ถูกไหมนะครับ ก็เออ damage อยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น นะครับ ส่วนถ้าใครตีบวกขึ้น สิบ ก็น่าจะประมาณ สองแสนห้าหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่น สามแสน แล้วแต่แล้วแต่ฉายาที่ใช้นะครับ ที่ผมใช้เป็นฉายาที่ได้มาฟรีนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ กับคลิปที่ สาม ของ Putotyra ก็ยังยังไงนะ กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คลิป สี่ หวังว่าจะไม่มีแล้วนะครับหวังจะไม่มีแล้วก็ ขอเก็บคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของ Putotyra แล้วกันนะครับ อนาคตไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเผื่อนะ อนาคตมันมีก็อาจจะต้องกลับมาทำอีกทีหนึ่งก็ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ